สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่รักนะครับของช่องที่ไกลที่มันชาแนลนะครับทั่วโลกนะครับ ก็หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะทำไม <laughs> ทำไม เมื่อเช้าก็เห็นคลิปแล้วนะ แต่ทำไมต้องทำคลิปใหม่เมื่อเช้าเนี่ยโดนเหลืองกับก็เลยทำคลิปเพื่อที่จะแก้ไข นะเพราะว่ามันมีคำบางคำนะครับที่ เอ ไอ ของ YouTube เขาไม่ยอมให้ใช้นะครับ ฉะนั้นก็ต้องขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับว่าจะเล่าเรื่องเดิมนะครับแต่จะเปลี่ยนชื่อนะครับเปลี่ยนชื่อ เรื่องของคนรักสุนัขนะครับกับ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ผลกระทบที่มันตามมาจากความรักนะครับความรักระหว่างความผูกพัน ระหว่างคนกับสัตว์นะครับแต่ว่า เหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นนะครับมันจะเกิดขึ้นจากความรักเนี่ยมันก็มีผลนะทั้งลบและบวกนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นถ้าเราดูตามข่าวนะครับ <laughs> ตามข่าว คนรักสุนัขครับ <laughs> เออ ทีนี้มันเมื่อมันเกิดเหตุการณ์ในนี้ขึ้นมาก็เป็นอุทาหรณ์นะครับถือว่าเป็นอุทาหรณ์นะครับสอนใจเตือนใจ สำหรับการที่เราจะรักอะไรเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับเราต้องคิดให้รอบคอบว่าเวลามัน ผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นนะครับจาก สิ่งที่พวกเราทำลงไปหรือว่าตัดสินใจทำอะไรลงไปเนี่ย เราต้องคิดล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับเราต้องคิดให้ดีๆว่า <coughs> เออ นะเมื่อมันเรารักในสิ่งนี้นะครับมันจะมีผลกระทบอะไรกับเราบ้าง กับการใช้ชีวิตของเราบ้าง กรณีนี้นะครับเกิดขึ้นจากที่ มีอยู่ครอบครัวหนึ่งนะครับเขาเลี้ยงสุนัขไว้จำนวนเยอะนะครับ เกือบจะ ยี่สิบกว่าตัวนะครับยี่สิบเอ็ดตัวนะถ้าตามข่าวนะสุนัขพวกนี้ก็ด้วยความรักเขาแหละครับเขาก็เก็บสุนัขจรจัดมาเลี้ยงบ้างสุนัขที่เขา มันคนมีจิตใจดีอ่ะพูดง่ายๆนะ แต่ว่าเมื่อมาถึงจังหวะหนึ่งมีอยู่วันหนึ่งไงนะครับมันก็มีคนในสมาชิกในครอบครัวเจ็บป่วยนะจำเป็นต้องไปโรงพยาบาล นะเจ็บป่วย ก็เลยจำเป็นต้องใช้บริการของ หน่วยกู้ภัย นะมันก็เกิดเกิดเรื่องที่จะเล่าให้ฟังนะครับว่าหน่วยกู้ภัยเข้ามานะครับก็โทรไป นะโทรไปติดต่อให้โรงพยาบาลเขามารับ ปกติโรงพยาบาลเขาก็จะมารับหนึ่งหกหกเก้านะ แต่ว่าต้องเป็นเคสที่ฉุกเฉินนะครับเขาถึงจะรับนะเคสที่หนักมากๆเคสนั้นก็จำเป็นเคสหนักมากนะครับหนึ่งหกหกเก้าเขาถึงจะมานะทีนี้เขาก็เลยบอกว่ามีหน่วยงานหน่วยหนึ่งนะครับนะมี นะหน่วยกู้ภัยเนี่ยเป็นหน่วยจิตอาสานะครับ นะอาสาสมัครหน่วยกู้ภัยเขาก็ให้เบอร์โทรไปก็ติดต่อไปนะ ติดต่อไปทีนี้พอหน่วยก็กู้ภัยเขาก็มานะมาถึง มาถึงทีนี้หน่วยกู้ภัยก็ นะถอยรถเข้าไปในหน้าบ้านกะว่าจะไปรับคนป่วยตามที่แจ้งมา แต่เมื่อพนักงานลงไปนี่ไปเจอสิ่งที่มันไม่เขาไม่คาดฝันนะเขาไม่ได้บอกว่าบริบทมันเป็นยังไง ก็ไปเจอฝูงหมาได้ยินหมาเต็มเลย <laughs> ขอไปแล้วสุนัขสุนัข <laughs> ได้ยินเสียงสุนัขเห่าเต็มนะครับ สุนัขในจำนวน เยอะมากนะครับจำนวนเยอะมาก นะจำนวนเยอะมากนะครับ นะ อาอาสาสมัครเขาก็เลยบอกว่าไม่ได้ผมไม่กล้าขึ้น เจ้าของบ้านเขาก็ขึ้นเลยไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนะครับนะสุนัขพวกนี้ไม่เป็นอันตราย นะไม่เป็นอันตรายรับรองไม่กัดนะแต่ นะเจ้าหน้าที่อาสาสมัครเขาก็ไม่กล้าขึ้น นะเขาก็ ก็เลยเกิดวิวาทะกัน นะวิวาทะกันบอกว่าผมขึ้นไปถ้าสุนัขพวกนี้มันกัดผมเลยทำไง นะเพราะว่าต้องขึ้นชั้นสองผ่านบันไดไปแล้วสุนัขฝูงพวกนี้มันอยู่ใต้บันได นะ เจ้าของบ้านก็บอกว่าไม่เป็นไรนะสุนัขพวกนี้ไม่กัด นะมันไม่กัดใครจะไปกล้าล่ะครับนะเจ้าหน้าที่เขาก็เลยตัดสินใจไม่ขึ้น นะเจ้าของบ้านก็เกิดอารมณ์ก็ตะโกนบอกว่าเนี่ยยังไงก็จะปล่อยให้ตายอยู่นี่แหละ <laughs> มันก็เกิดเหตุนะครับเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยก็เลยกลับ กลับไปนะครับ ทีนี้เจ้าของบ้านก็ถ่ายทำคลิปไว้ก็เลยโพสต์คลิปนี้ไปมันก็เกิดเป็นไวรัลของสังคมนะความคิดเห็นก็แตกออกเป็นสองฝ่าย นะฝ่ายหนึ่งก็เข้าใจนะ อาสาสมัครกู้ภัย นะเขาก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของเขาด้วย นะผู้สื่อข่าวเขาก็ลงไปดูในพื้นที่เลย ก็ไปลงพื้นที่ก็ไปเจอป้ายขนาดใหญ่เลยนะครับบอกว่าบ้านนี้หมาดุมาก <laughs> เออแล้วก็เห็นสุนัขเลยเห็นสุนัขเต็มบ้านเลยพูดง่ายๆนะ นั่นแหละนะครับก็เจ้าหน้าที่มันก็เลยเกิดนี้อย่างนี้เขาก็สอบถามดู นะคนป่วยก็ยังอยู่บนบ้านอยู่ยังไม่ไปหาหมอ นะก็มีหลายคนหลายเสียงบอกว่าทำไมเจ้าของบ้านไม่นำนะไม่นำสมาคนป่วยนะลงมาข้างล่างหรือเคลื่อนมารอรับนะในเมื่อรู้ว่าข้างในนะ มันมีนะมีสัตว์มีสุนัขพวกนี้อยู่นะครับทำไมไม่ลงมา ไม่เอาลงมาเคลื่อนมานะเคลื่อนลงมาจากชั้นสองลงมาข้างล่าง นะทำไมไม่ช่วยกันเคลื่อนลงมาก่อนนะเขาก็อ้างว่ามันหนักไม่สามารถเคลื่อนได้ นะนั่นแหละนะครับนะบางส่วนก็เข้าใจอาสาสมัครบางส่วนก็เข้าใจเจ้าของบ้าน มันได้บทเรียนอะไรรู้ไหมว่าบทเรียนว่าเราจะทำอะไรก็ตามเราต้องคิดการไว้นะ เราไม่ใช่ว่าเอาสิ่งที่เรารัก แต่คนอื่นเขากลัว เรามั่นใจอย่างไรว่าเราสามารถที่ควบคุมฝูงสุนัขจำนวนเยอะนี้ได้ นะทราบว่าตั้งยี่สิบเอ็ดตัวนะอีกส่วนหนึ่งเอาไว้หลังบ้านปลอดภัยแต่อีกสิบกว่าตัวที่อยู่ใต้บันได ถ้าเกิดสักตัวหนึ่งมันกระโดดงับแล้วก็ทีนี้ตัวอื่นๆมันมันรุมนะทำไง เราจะเราจะ ระงับสถานการณ์ยังไงใช่ไหมล่ะนั่นแหละครับ เป็นสิ่งที่พวกเราก็หลายๆคนก็คิด ถ้ามันเกิดขึ้นมาแล้วใครจะช่วยระงับสถานการณ์ อ่าแล้วก็หลายคนเข้าใจว่าเออเจ้าหน้าที่อาสาสมัครก็โอเคเขา save ตัวเอง ในขณะที่อยากจะช่วยแต่ว่ามันช่วยไม่ได้เพราะอุปสรรคนะมันมันเสี่ยงเขาก็ตัดสินใจที่ไม่เสี่ยง อืมต่อไปทุกอย่างก็คงจะแก้ไขได้มันบ่งบอกอะไรครับ การที่จะทำอะไรก็ตามนะครับเป็นความสุขของตัวเอง นะต้องคำนึงถึงด้วยว่า เวลามันเกิดเหตุฉุกเฉินเราจะควบคุมปัจจัยพวกนี้ได้หรือไม่ นะมันต้องคิดการล่วงหน้าด้วย นะ นะสิ่งเหล่านี้แหละครับมันเหตุการณ์นี้แหละครับมันเตือนสติเตือนสติให้พวกเราว่าก่อนจะทำอะไรก็ตามต้องคิดให้รอบคอบ นะอย่าคิดเฉพาะหน้านะ แล้วก็มันมีข่าวหนึ่งว่ามันมีอุทาหรณ์ต่อมาว่าคนบางคนนะครับเลี้ยงสุนัขตอนเด็กๆตัวตัวเล็กๆมันก็น่ารัก แต่ว่าเวลามันตัวโตมากขึ้น หรือว่ามันมีเป็นตัวเมียแล้วออกลูกออกหลานมากขึ้นเนี่ยเราไม่สามารถจะเลี้ยงดูได้ก็จะเอาไปปล่อยเป็นหมาจรจัดเนี่ย มันก็สร้างปัญหาให้สังคม นะมันจะเกิดปัญหากับสังคม นะตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับคนจะเลี้ยงนะครับคนจะเลี้ยงสุนัขเนี่ยนะ นะต้องคำนวณดีๆด้วยถ้าเป็นตัวเมียทำไงไม่ให้มันเกิดมากขึ้นแล้วก็ทำหมันซะ นะเราใช้นะถ้าจะเพาะขายก็เพาะขายแต่ถ้าหากว่าเราจะเลี้ยงเพื่อดูแล เฝ้าบ้านหรือทำไงก็ทำหมันถ้าเป็นตัวเมียอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหาในอนาคต อันนี้ก็เป็น เป็นอุทาหรณ์นะครับก็เป็นแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไว้นะครับนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบลงแค่นี้นะครับเป็นเป็นคลิปแก้ไขนะครับ ไม่ <laughs> รู้จะผ่านหรือไม่ยังไงก็ต้องขอบคุณครับ เอฟ ซี ที่ใครที่มันชาแนลทุกคนนะครับนะ นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับนะขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ